สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคนวันจันทร์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงตามคำร้องขอของน้องๆกันนะคะ ว่าอยากรู้จังเลยคนวันจันทร์นะในเดือนกุมภาพันธ์เป็นอย่างไร บางคนมีความสับสนในเรื่องของราศีนะคะ ลัคนาราศีกับราศีแตกต่างกันนะจ๊ะลัคนาราศีต้องมาจากเวลาเกิด ราศีมาจากช่วงแบ่งของจำนวนวันที่ของเดือน แต่ละเดือนอาจจะมีการคาบเกี่ยวกันครึ่งๆของเดือนด้วยนะคะ ทีนี้บางคนก็บอกว่าโอ๊ยขอตัดปัญหาดูแบบจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยดีกว่าได้ค่ะ วันนี้คลิปนี้จะให้คำตอบน้องที่เกิดวันจันทร์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel นะคะ มาเรามาดูกันดีกว่าค่ะ คนวันจันทร์นะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ตลอดทั้งเดือนนี้การเงินก่อนได้เลย การเงินคนวันจันทร์ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีๆค่ะ แม้ว่าคุณจะมีรายจ่ายแต่เป็นรายจ่ายที่เขาเรียกว่าเป็นรายจ่ายปกติ เป็นรายจ่ายที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วโดยหน้าที่โดยความรับผิดชอบ แต่ว่าการเงินน่ะ รายจ่ายความรับผิดชอบ แต่มันจะแถมขึ้นมาสำหรับคนวันจันทร์ในเรื่องของอยากสวยอยากงาม ครีม เสื้อผ้าหน้าผม หรือว่าเขาเรียกว่าการเสียเงินกับความสุขมากกว่าที่จะต้องเก็บไว้ใช้นานๆ หรือความจำเป็น ความสวยความงาม การทำศัลยกรรมนะ การซื้อเสื้อผ้าหน้าผม การตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้า อยากซื้อไปหมดเลยนะคะ และดวงของคนวันจันทร์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีดวงเกณฑ์ทำบุญใหญ่ ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องบูรณะปฏิสังขรณ์วัด หรือว่าบูรณะซากปรักหักพัง หรือบูรณะอะไรก็ตาม จะเกิดขึ้นคือการทำบุญกับวัดจะเกิดขึ้นนะคะสำหรับดวงของคนวันจันทร์ และดวงเป็นคนวันจันทร์เนี่ย ถ้าถามว่าเรื่องการเงินดีไหม การเงินหมุนเวียนดีค่ะ แถมมีโชคด้วยในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมีโชคมีลาภด้านไหน เงินลูกหนี้มาคืน หรือว่าโชคลาภเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้ แต่มีโชคทางด้านการเงินค่ะ ไปต่อนะคะ การงานของคนวันจันทร์นะคะ ใครที่รอลุ้นอยู่ในเรื่องของการสมัครงานนะคะ แนวโน้มการสมัครงาน การมองหางานใหม่ๆ การเรียนต่อในต่างแดน การขยายสาขาถือว่าไปในทิศทางที่ดีเลยนะคะ การงานในส่วนของการลงทุนทำอะไรใหม่ๆ จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับทุนทรัพย์ แต่จะมีลู่ทาง มีช่องทาง มีแสงสว่างที่มันทำให้ชีวิตเราสดใสขึ้นในเรื่องของการเงินนะคะ และตามมาด้วยรายจ่ายนะคะ การงานบางตัวเนี่ย ต้องเตือนว่ามันจะมีเรื่องของการเขาเรียกคุณทำงานอะไรก็ตามแต่จะมีคนมาขอยืมเงินคุณ เพราะเห็นว่าธุรกิจคุณดี เพราะเห็นว่าธุรกิจคุณเขาเรียกว่าไปได้ดี โดยที่เขาไม่รู้หรอกว่าคุณต้องลงทุนอะไรไปบ้าง ต้องสต็อกของอะไรไปบ้าง เพราะฉะนั้นคนวันจันทร์นะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของการทำงานนะคะ ลูกจ้างเบิกเงินก่อนเวลานะคะ ลูกจ้างมีเหตุขอมายืมเงินเรา หรือแม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานมายืมเงินเรานะคะ แต่ส่วนตัวแล้วถ้าคุณบริหารงานเองไม่ ไม่ไปยุ่งกับใครใช้ทุนหมุนเวียนของคุณมีอยู่ระบายสต็อกสินค้าของคุณได้มันยังเป็นลู่ทางที่ดีนะคะการงานของคุณยังสดใสได้นะคะการเงินการงาน เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะคะความรักของคนวันจันทร์นะคะคนโสดมีเกณฑ์ไปขอพรความรักตามสถานที่ที่คุณมีความศรัทธาเชื่อถือและเคารพรักนะคะคุณก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของคนวันจันทร์ที่จะไปขอพรความรักอยู่แล้วในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะแต่ว่าความรักคนวันจันทร์น่ะ คนโสดที่ไปขอพรความรักถามว่ามีเกณฑ์ได้ความรักไหมถ้าคุณสนใจชาวต่างชาติต่างภาษาคนที่ เขาเรียกว่าเอเชียยุโรปอะไรแบบเนี้ยเว็บหาคู่ต่างๆคุณเจอได้ไม่ยากเลยค่ะคนวันจันทร์แต่คนวันจันทร์เป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรี ทักไปไม่ตอบหรือว่ามาไม่ดีรู้สึกว่าดูเป็นมิจฉาชีพเว็บหาคู่หรือใครทักมาคนวันจันทร์จะตัดทิ้งทันทีเพราะฉะนั้นการที่จะมาหลอกคนวันจันทร์ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นไปไม่ได้แต่แล้วอย่างหนึ่งดวงของคนวันจันทร์เป็นดวงแข็งในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นคนโสดมีเกณฑ์พบคนรักยากคนมีคู่นะคะก็มีความเขาเรียกว่าเอาแต่ใจตัวเองนะเอาแต่ใจตัวเองคนโสดก็ยังโสดต่อไปจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะถ้าเขาเรียกว่าดวงโสดมีความสุขกว่ามีความสุขสำหรับคนวันจันทร์มากกว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะเรามาดูนะคะสิ่งที่ไพ่อยากบอกอยากเตือนกันบ้างนะคะไพ่บอกว่าคุณเป็นคน ถ้าเป็นสุภาพสตรีก็สวยถ้าเป็นสุภาพบุรุษก็หล่อคุณมีดีในตัวของคุณเองนะคะจงมองทุกอย่างให้เป็น positive มองทุกอย่างให้เป็นเรื่องที่ดีงามนะคะคุณเป็นคนใจดีนะคะและเขาเรียกว่าอ่อนนอกแข็งในใจคุณแข็งดุจเพชรเลยนะคะคุณสามารถผ่านเรื่องยากๆได้และใจคุณก็แกร่งขึ้นชีวิตประสบการณ์ชีวิตคุณก็แกร่งขึ้นในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์แต่เวลาที่คุณทำอะไรก็ตามคุณมักจะทำด้วยความรู้สึกส่วนตัวความชอบเพราะฉะนั้นในตลอดเดือนกุมภาพันธ์นี้คนวันจันทร์ถ้ารู้ว่าสิ่งไหนทำแล้วทุกข์คนวันจันทร์จะปล่อยมือทันทีนะคะคนวันจันทร์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ถ้ารู้แล้วว่ารักมีปัญหาก็จะปล่อยมือทันทีเพราะไว้ซึ่ง ความสุขของตัวเองดีกว่านะคะอะไรที่ยากในเดือนกุมภาพันธ์ที่เข้ามาปะทะคนวันจันทร์คนวันจันทร์จะสามารถผ่านมันไปได้และคนวันจันทร์จะพูดตรงมากในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ใครก็ตามที่มาเอาเปรียบคนวันจันทร์นะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้ บอกได้คำเดียวว่าคนวันจันทร์อยู่ดีๆจะลุกขึ้นมาพูดตรง ปากตรงกับใจรู้สึกว่าไม่ชอบก็จะบอกว่าไม่ชอบรู้สึกว่าเอาเปรียบเกินไปแล้วนะก็จะพูดตรงๆรู้สึกว่าไม่ต้องทนอะไรแล้วรู้สึกว่าเรามีความสุขบนพื้นฐานของตัวเราต้องมีความสุขเราไม่เบียดเบียนใครเพราะฉะนั้นไม่ใครก็ไม่มีสิทธิ์มาเบียดเบียนเราเพราะฉะนั้นคนวันจันทร์จะเป็นอะไรที่ชัดเจนกับความรู้สึกของตัวเองเคารพตัวเองและจะพูดตรงๆถ้าเมื่อไหร่ที่ตัวเองเริ่ม ไม่มีความสุขบนพื้นฐานที่คนวันจันทร์จะไม่เบียดเบียนใครแต่ใครมาเบียดเบียนคนวันจันทร์จะพูดตรงๆนะคะถ้าให้สรุปในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะคนวันจันทร์จะมีเกณฑ์เสียเงินเพื่อความสุขของตัวเองปรนเปรอตัวเองนะคะมีเกณฑ์ได้ทำบุญนะคะก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเรื่องของการงานผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแต่จะมีคนจับจ้องที่จะมาขอหยิบยืมเงินนะคะเรื่องของความรักคนวันจันทร์ยังคงโสดอยู่แล้วโสดแล้วดีกว่าด้วยเพราะคนที่เข้ามาก็ไม่ได้ มีวี่แววว่าจะทำให้เรามีความสุขหรือว่ายั่งยืนในอนาคตได้หรืออาจจะเข้ามา ก็เขาเรียกว่า วุฒิภาวะความคิดความอะไรความอ่านเนี่ยทำให้คนวันจันทร์รู้สึกว่ายังไม่โตเขาคนวันจันทร์ก็ยังคงโสดและก็จะเป็นชีวิตที่มีความสุขนะคะสิ่งเดียวที่คนวันจันทร์จะทุกข์ก็คือเรื่องเงินเพราะจะจ่ายเงินเกินตัวมากหน่อยใช้บัตรเครดิตหนักหน่อยในเดือนกุมภาพันธ์นี้เพื่อตัวเองล้วนๆเลยค่ะและการทำบุญนะคะอันนี้คือภาพรวมของคนวันจันทร์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ 2565 2022 ฟังไว้เป็นแนวทางไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิดเอาแค่ภาพรวมของคนวันจันทร์เท่านั้นฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะวันนี้หมอวาดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ